ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Tower of Fantasy นะคะ
Hey, Hilda.
ก็วันนี้ไม่รู้จะ ทำอะไรนะ
Long time no see.
ก็เดี๋ยวเราไปทำ quest กันต่อเลยดีกว่า
Hey, Kelly. Why? You want? Of course.
ก็เล่นมา ได้สักพักแล้วเนาะ
Here, two.
แต่ยังเวลไปถึงเท่าไหร่เลย หอม หอมเจียว
Huh? Harry Kelly is worried about you, so she sent me here.
ว่าไงฮะ สวัสดีครับ เดี๋ยวนะ มึงเป็นผู้หญิงไม่ใช่เหรอ ทำไมพูดสวัสดีครับ
What? What the fuck?
กระเทยเหรอ มันเป็นผู้หญิงอะแต่แปลไทยไปว่าสวัสดีครับเนี่ยนะ ไหนขอดูไข่หน่อยสิ ไม่มีไข่ นมก็แบบแบนด้วย <laughs> เราโยนใส่หัวเธอได้ไหม มันโยนใส่หัวได้ปะวะ ไม่ได้อ่ะ ตกน้ำ ไปดีกว่า อีแม่งเดินช้าชิบเป่งเลยจะถึงเมื่อไหร่เนี่ย โอ้ย โยนไปก่อน โอ้ย รอมันโหลดให้ยกอีก
A few moments later.
Happy Prayer Day.
แบบดูนุ่มนิ่มมากเลยอ่ะ น่ารัก
Is that Zeke?
น้องนุ่มนิ่ม ไม่หายไปเร็วจัง เมื่อกี้เพิ่งจะเห็นอยู่เลย แถวนี้มีกล่องด้วยแหละ ขึ้นไปเก็บกล่องก่อนดีกว่า ใช้พลังงานโหดไปนะ บางที เก็บหอยก่อนเนี่ยอะไร ปูทอด
How are things?
Please be assured that everything has been arranged, my lady.
If they aren't willing to cooperate, you know what to do.
Yes, my lady.
Go then. We've been followed, and I need to take care of that.
เจ๊แกนมใหญ่มาก
Why don't you show yourself?
เดี๋ยวจะตบให้นมแตกเลยเจ๊ เอาเหรอ โอ๊ย โอ๊ย เจ๊โหด
Having trouble keeping up, kid?
โอ้โหแม่งอย่างโหดเลยอะ โอ๊ยมันทำร้ายกู โอ๊ยมันทำร้ายกูกูจะตายแล้ว โอ๊ย โอเคอย่างมันอะ กูจะตายแล้ว
I don't hate you. But you must remember your manners when you ask a question next time.
กูเป็นผู้ หญิงทำไมมึงเรียกกูว่านายวะ